อัปเดตอาชีพในสายงานการบินปี สองพันยี่สิบสี่ เรียนจบแล้วทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลย Flight Attendant หรือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน หรือที่หลาย ๆ คนรู้จักนะคะ นั่นก็คือแอร์และสจ๊วตที่คอยบริการผู้โดยสารบนเครื่องบิน ดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดการเดินทาง Ramp Operation Service หรือพนักงานฝ่ายปฏิบัติการภาคพื้นดิน จะทำหน้าที่ดูแลบริเวณลานจอดค่ะ รวมถึงความพร้อมในการให้บริการอุปกรณ์ภาคพื้น และดูแลตารางการใช้งานของสนามบิน ให้เป็นไปตามเวลาที่กำหนด เรียกได้ว่าต้องละเอียดในการทำงานมาก ๆ Ground Operation Service หรือพนักงานต้อนรับภาคพื้นดิน จะเป็นตำแหน่งที่เรามักจะเห็นเขานั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ของสายการบินนั่นเองค่ะ จะมีหน้าที่ในการต้อนรับและดูแลผู้โดยสาร ตั้งแต่การใช้บริการไปจนกว่าผู้โดยสารจะทำการ boarding ค่ะ Airport Lounge Attendant หรือพนักงานต้อนรับผู้โดยสารห้องรับรองพิเศษ จะทำหน้าที่ให้ความสะดวกสำหรับผู้โดยสารที่เข้ามาในห้องรับรองพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจัดหาที่นั่ง แนะนำอาหาร เครื่องดื่ม และอำนวยความสะดวกเป็นต้นค่ะ Airline Sales Officer มีหน้าที่นำเสนอขายโปรโมชั่น และจัดหาลูกค้าให้กับสายการบินนั้นๆ พร้อมรับฟังและหาทางออกให้กับลูกค้า เป็นอีกหนึ่งอาชีพทำเงินที่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักนั่นเอง อยากทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสายงานการบิน คณะมนุษยศาสตร์และการจัดการการท่องเที่ยวมกรุงเทพ เตรียมหลักสูตรแบบจัดเต็ม ให้น้อง ๆ ได้พร้อมทำงานจริงในอนาคต และยังสามารถเรียนจบได้ภายใน สาม ปี ด้วยแผนการเรียนแบบ Fast Track Plus ติดตามข้อมูลหลักสูตรเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยค่ะ